สวัสดีค่ะ นุกนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มีรถมาอัปเดตอีกหนึ่งคันนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะคะ วันนี้มารีวิวเป็น สี่ ประตูเกียร์ออโต้รุ่นท็อปนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหานะคะ รถสวยไมล์น้อย สภาพดีได้เกียร์ออโต้นะคะ วันนี้จัดให้แล้วเป็นสีขาวมุกด้วยนะคะ กับคันนี้เลย Toyota Hilux Revo สองจุด สี่ จี Double Cab Prerunner โฉมปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้รุ่นท็อปขับ สอง กับเลขไมล์เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ วันนี้ราคาพิเศษเลยอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่หาตัว G อยู่นะคะ จองกันให้ทันนะคะ วันนี้เข้ามาแล้วนะคะ สภาพแรกเข้าสวยเดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ รายละเอียดสำหรับตัวรถคันนี้เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ตัวออปชันนะคะ รุ่นท็อปไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะคะ สวยๆ เดิมๆ โรงงานนะคะสำหรับกระจังหน้านะคะ เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ ตัดด้วยขอบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ดูนะคะ เหลี่ยมมุมสันรถเห็นชัดเจนนะคะ การันตีเรื่องโครงสร้างตัวรถเดิมแน่นอนนะคะ นี่ มาพร้อมกับตัวแม็กอัลลอยนะคะ สเปคเดิมจากโรงงานเลย คันนี้ขนาดแม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ นี่สวยๆเลยนะคะ แล้วก็สำหรับยางนะคะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบสาม เลย ใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ โครงสร้างบอดี้ตัวรถสวยๆ เดิมๆนะคะ และเข้านะคะ สภาพนี้เลยสวยมาก มาพร้อมกับบันไดข้างนะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แน่นอนนะคะ สันรถ เหลี่ยมมุมทุกอย่างของรถนะคะ สวยไม่มีบุบนะคะ โลโก้ตัวรถมาครบหมด กระจกข้างนะคะ เป็นโครเมียมปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้พร้อมนะคะ คันนี้ติดฟิล์มมาแล้วรอบคันแบบนี้เลย สวยมากนะคะ เบ้ามือจับเป็นโครเมียมกระจกมาเดิมๆนะคะ ทุกบานแน่นอน โลโก้ตัวกระจกมาครบหมดนะคะ นี่อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านในกัน นี่สภาพสวยมาก ให้ดูเลขไมล์ก่อนดีกว่านะคะ คันนี้ รถใช้งานน้อยสภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะคะ ราคาดีด้วยนะ คันนี้ใครสนใจรีบจับจองเลย เลขไมล์เจ็ดหมื่นหนึ่งพันกว่าโลเท่านั้นเองนะคะ ใช้งานน้อยสภาพดีพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันแบบนี้ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายเข้าออกได้หมดนะคะ ปรับโหมดต่างๆที่พวงมาลัยได้เลย พวงมาลัยไม่มีช้ำนะคะ คอนโซลรถ ไม่มีช้ำไม่มีสึกหรอนะคะ มาพร้อมกับตัวหน้าจอตัวนี้จะเป็นจอเดิมจากโรงงานเลยนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายเข้าออกได้นะคะ มี Navigator นำทาง แล้วก็มีกล้องถอยด้วย นี่ แอร์ปรับออโต้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ ภายในสวยแบบนี้เลยนะคะ เบาะหนัง นี่เบาะหนังปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ มีริ้วรอยเล็กน้อยนะ ลูกค้าท่านเดิมอาจจะตัวใหญ่นิดนึงนะก็อาจจะมีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างนะคะแต่ว่า ไม่ต้องกังวลนะคะเดี๋ยวอันนี้เราทำสปาให้ลูกค้าได้ไปคือสภาพน้องๆป้ายแดงอันนี้ถ่ายให้ดูโครงสร้างตัวรถก่อนนะคะรถมือสองลูกค้าดูโครงสร้างบอดี้นะคะ เน้นเดิมๆดีกว่านะคะของเราคัดเฉพาะรถสวยอยู่แล้วนะคะให้ลูกค้าเลือกมั่นใจได้เลยนะคะ ตัวโครงสร้างรถเดิมๆแบบนี้น็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ ตะเข็บเดิมซอกประตูเดิมน็อตไม่มีขยับนะคะ บอดี้ตัวรถกว้างแบบนี้เลย ระบบ เซ็นทรัลล็อกมาครบกระจกทุกบานปรับไฟฟ้านะคะ รอยเมคอาร์ตนะคะที่ขอบประตูมาครบเห็นชัดเจนนะคะ โครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักกับสีเป็นเครื่องจมน้ำแน่นอนตรวจเช็คได้หมดนะคะ นี่ แอร์นะคะมีแอร์หลังด้วยนะคะจุดเด่นเลยนะคะของตัว G นะคะมีแอร์หลังนะคะคือ บอกเลยว่าออปชั่นมาครบนะคะเย็นทั่วถึงแน่นอนเบาะไม่มีช้ำแบบนี้เลย เบาะหนังแน่นๆตึงๆแบบนี้นะคะ รถไม่มีการใช้งานหนักแน่นอนนะคะสภาพสวย นี่เบาะด้านหลังแทบไม่ได้ใช้เลยนะสภาพสวยมากๆนะคะ สีเดิมๆจากโรงงานนะคะอันนี้ถ่ายให้ดูสภาพแรกเข้าก่อนเดี๋ยวทำสปาจะสวยกว่านี้เยอะมากๆนะคะลูกค้าท่านไหนที่เล็งไว้อยู่สำหรับตัว G นะคะตัดสินใจกันได้เลยนะคะจองเข้ามาได้เลยนะคะก่อนที่รถจะติดจองมาไวไปไวแน่นอนนะคะหลังจากลงคลิปอะคาดว่าอยู่ไม่นานแน่นอนกล้องถอยมาครบนะคะ นี่ถ่ายให้ดูสดๆสภาพแรกเข้านะคะกระบะไลเนอร์อาจจะเลอะๆนิดนึงนะคะ นี่เพราะว่ารถไม่ได้ล้างนะคะแต่ไม่มีการใช้งานหนักแน่นอนร่องรอยขีดข่วนร่องรอยการใช้งานบอกเลยมองแทบไม่เห็นนะคะสภาพดีมากๆนี่ บอดี้ตัวรถสวยๆนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ Prerunner นะคะเดี๋ยวอันนี้ติดเพิ่มเติมให้นะคะเพราะว่าอันเก่าอาจจะลอกนะคะก็เดี๋ยวทีมทีมงานนะคะทีมช่างดูแลให้นะคะทำสปาภายในสปาภายนอก เอ่อขัดสีทำความสะอาดให้ลูกค้านะคะให้สวยที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แน่นอนนะคะบอดี้ตัวรถสวยเดิมอันนี้คือสภาพแรกเข้านะคะ วันนี้ถ่ายให้ดู สภาพสวยๆสดๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าหลายๆท่านนะคะอยากเห็นสภาพแรกเข้าวันนี้จัดให้แล้วนะคะ สภาพแรกเข้านะถ้าสวยขนาดนี้เวลาทำสปาจะสวยเหมือนรถใหม่เลยนะคะ นี่ หลักๆของรถมือสองนะคะเน้นตัวรถดีกว่านะคะเครื่องยนต์เดิมบอดี้เดิมนะคะไม่มีชนหนักกับสีเปลี่ยนเครื่องอันนี้บอกเลยลูกค้าซื้อไปใช้ยาวๆนะคะของเราไม่รับรถที่ดัดแปลงตัวรถหรือแต่งซิ่งนะคะเน้นเดิมๆนะคะ นี่ให้ดูโครงสร้างนะคะน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ ดูได้เลยตะเข็บเดิมซอกประตูเดิม ได้เป็นรุ่นท็อปด้วยนะคะ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ราคานี้บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะ นี่ แล้วก็โฉมเนี้ยเป็นโฉมที่ขายดีมากๆนะคะ รอบก่อนใครพลาดนะสำหรับตัว G วันนี้จัดให้แล้วนะคะ ไมล์แค่ เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ สภาพแรกเข้าแบบนี้นะคะ ใครอยากเห็นสภาพ ก่อนทำสปา ปรับสภาพแวะมาดูรถจริงที่ร้านก่อนได้เลย ใครกลัวไม่ทันโอนจองล็อกรถก่อนได้นะคะะเดี๋ยวพามาดูสำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์รถคันนี้กันเลยค่ะ รายละเอียดเครื่องยนต์นะคะ คันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ จี ดี Asian Boost Super Power นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล เครื่องยนต์ตัวเดียวกับตัว Fortuner เลยนะคะ ก็ได้รถกระบะนะคะที่เครื่องยนต์ตัวเดียวกับรถราคาหลักล้านนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าอึดถึกทนแน่นอนนะคะ การันตีเลย ตัวเครื่องนะคะเดิมๆดูได้เลยจุดแต้มสีจากโรงงานมาครบ น็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ ฝากระโปรงมาเดิมๆนี่ เมคอาร์ตมาครบ ตาปั๊มโตโยต้ามาครบหมดนะคะ ระบบเบรก เอ บี เอส มาครบหมดนะคะ คานหน้าเดิมตรงไม่มีคดงอแบบนี้เลย สวยๆนะคะ จุดแต้มสีมาร์กสีจากโรงงานมาครบทุกจุด เพจรถอยู่ครบนะคะ ระบุปีผลิตชัดเจนปี สองพันสิบเก้า นะคะ เลขเครื่องเลขถังตรงโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน สติกเกอร์มอกโรงงานมาครบหมดนะคะ เครื่องสวยๆสดๆแบบนี้ไม่มีแกะนะคะ สภาพดีไม่มีดัดแปลงหรือเปลี่ยนเครื่องยนต์อย่างแน่นอนตรวจเช็คได้หมดนะคะ ฝากระโปรงมาเดิมๆจากโรงงานนะคะ แผงกันความร้อนนะคะ มาครบอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไม่มีขาดไม่มียุ่ย เมคอาร์ตที่ฝากระโปรงมาครบนะคะ ดูได้เลย สติกเกอร์จากโรงงานมาครบทุกจุดนะคะ คุ้มแน่นอนนะ คันนี้นะคะ ใครที่หาตัว G อยู่รีบตัดสินใจเลยนะคะ ย้ำรุ่นกันอีกทีหนึ่งคันนี้ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ G Double Cab Prerunner โฉมปี สองพันสิบเก้า นะคะ สีขาวมุก ไมล์ เจ็ดหมื่น กว่าโลนะคะ ในราคาเพียงแค่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ใครสนใจรถคันนี้อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถจองออนไลน์เข้ามาได้ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านนะคะ วันนี้ก็ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ สนใจยังไงติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก เบอร์นี้แอดไลน์ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วย เดี๋ยวเรามีรถเข้าใหม่สวยๆเนี่ย ลูกค้าจะได้ไม่พลาดการอัปเดตนะคะ วันนี้ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ